วันนี้จะมาโชว์เรื่องการ add กุญแจนะครับในรถ Audi เอ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นปีประมาณสักสองพันยี่สิบ นะครับ ด้วยเครื่อง Key ทู Plus and แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้คือตัว เอ็ม แอล บี ทู นะครับ ก็ตอนนี้เราข้ามขั้นตอนเรื่องการ กระบวนการในการทำเนี่ยคือมันต้องเริ่มจากการเอาตัวดอก Original เนี่ยมาทำการ identification key แล้วก็ connect diagram ต่อ ต่อด้วยอะแดปเตอร์แบบนี้เพื่ออ่านข้อมูลจากดอก Original เสร็จแล้วก็เก็บข้อมูล Key Data จนขั้นตอนที่ สาม แต่ตอนนี้เราจะลัดขั้นตอนมาโชว์เฉพาะ ขั้นตอนที่ สี่ และ ห้า นะครับ ก็คือจะ make dealer key นะครับ เรามาดูกันทำยังไงนะครับ จะเริ่มจาก make, make dealer key ก็ เรามี Data ที่ที่เก็บเอาไว้ก็คือไฟล์นี้ นะครับ ก็กดเปิด แล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นดอกกุญแจตัวใหม่ที่เรา กำลังจะ make dealer key ขยับนิดนึง ตอนนี้ดอกของ X-Horse เนี่ยก็กำลังจะผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อทำการ สร้างเป็นดอก Dealer Key เพื่อเอามาจำหน่ายนะครับเร็วๆนี้ นะครับ ตอนนี้กำลัง start make key ก่อนที่จะสร้าง Dealer Key แล้วเราต้อง collect data มาเก็บเป็นไฟล์นะครับ โอเค make dealer key success ตัวนี้ก็เป็นดอกที่พร้อมจะเป็น learn key นะครับ หลังจากที่เรา ทำการ make dealer key แล้วเราก็ต้องต่อสายแล้วก็ connect ระบบรถให้ครบ แล้วไปที่รถเพื่อจะ learn key นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีดอกที่ใช้ได้ดอกหนึ่ง ตัวนี้จะทำเพิ่มนะครับ ก็ใส่เป็นสอง สองตัวกดโอเค เครื่องบอกต้องโหลด emo data ที่เราเก็บเอาไว้ แล้วก็กดโอเค ก็ไฟล์เดิมนะฮะที่เราเก็บเอาไว้ ที่เราใช้ไฟล์เดิมที่ใช้กับ make dealer key กด open โอเค
Need first put the key to here.
อ่า เราต้องเอาดอก ดอกแรกเข้าไปนะครับ เราจะทำสองดอกนะครับ ตอนนี้กุญแจโดนลบเป็นศูนย์นะครับ เราก็เอาให้เอาดอกแรกไปวาง ตอนนี้ดอกที่หนึ่งเข้าไปแล้วครับ สังเกตตรงนี้ โอเค not sure เลย can on ตอนนี้ดอกดอกที่หนึ่งเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ เอาดอกที่หนึ่งออกเอาดอกที่สอง อ่าโอเค ดอกที่สองเข้าไปแล้วครับ สังเกตมันสองทับสอง เนี่ยสองทับสองเข้าไปแล้ว สองดอกเข้าไปเรียบร้อย ตอนนี้ matching complete ก็คือดอกสองดอกตอนนี้เข้าไปหมดทั้งสองดอกนะครับ เราลองทดสอบดู ตอนนี้รีโมท
把这个电关
อืมโอเค
它这是这是你你
โอเค
把这个断一下电。
เดี๋ยวเราทดสอบรีโมทกันดูนะครับ
这个等一下啊，门关掉，先把电断掉，还没开始。
อืม
行，它这个等一会儿，等一会儿。
อืม อ่า ตอนนี้ดอกดอกแรกนะครับ สามารถกดได้ ดอกที่ทำเพิ่มก็สามารถกดได้แล้ว นะครับ ก็สนใจนะครับ ก็มาดูในงาน Pollert Open House นะครับ ได้ที่ Pollert นะครับ วันที่ เจ็ด แปด เก้า สิงหา You come with me right on our event right
应该是你吧？
啊，
应该是你去吧？
พบ เขาชื่ออะไรนะครับ What what is his
你你 的
没确定。
name What what is his name
Table, table,
ฮะ
table.
Table
Yes,
Table
<laughs> 那那那，你发音不要那么重，T A B 嘛是吧？
yes. T A B T A table, table.
T A B tape
T A B อ่า
Yeah.
yeah tape。
เจอ มิสเตอร์ Tab เทป ที่งานเราได้นะครับ มาเจอกันนะครับที่งาน
เจอมิสเตอร์บูบี้อยากเจอคนนี้มากกว่าคนนี้หล่อสุด
<laughs> โอเค เท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันนะครับ กับเครื่องใหม่ล่าสุดที่จะทำพวกเบนซ์อ่า Porsche อ่า Bentley Lamborghini Audi Volkswagen ตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ มาชมวิธีการสร้างดอกและโปรแกรมดอกกันนะครับ แล้วพบแล้วแล้วมาเจอกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ